ราศีมิถุนเนี่ยเป็นหนึ่งในราศีที่ดาวประจำตัวคือดาวพุธนะครับแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาเขาเรียกว่าดาวพุธเดินแบบว่าเขาเรียกวิปริตนะ <laughs> คือนั่นแปลว่าเหมือนมันมีความแบบยึกยักอยู่แล้วกันเลยทำให้ดวงของเขาเนี่ยเหมือนกำลังรอคอยว่าจะได้ไม่ได้กำลังคาดหวังและยังไม่เป็นไปตามที่คาดคิดเท่าไหร่นะครับตรงนี้มันเป็นจุดกระทบของตำแหน่งดวงดาวนะครับแต่ว่าในภาพรวมของเดือนกันยายนเนี่ยหลังจากวันที่สิบเก้าไปแล้วเนี่ยดาวประจำตัวจะโคจรเป็นเกษตรในรอบปี นั่นเลยทำให้มีความมั่นคงเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นดวงของคนเกิดราศีมิถุนเดือนนี้มีความคาดหวังได้นะครับก็ในช่วงต้นเดือนก็ทำงานเต็มที่นะครับการเจรจาการสื่อสารดีนะครับ
อืม
สิ่งที่รอคอยจะเกิดขึ้นในช่วงวันที่สิบเก้ากันยายนซะส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นช่วงจังหวะที่เห็นโอกาสใหญ่ๆ
อือฮึ
ส่วนในเรื่องของ การงานนะครับการงานเป็นดาวพระพฤหัสอยู่ในตำแหน่งเรือนวินาศ
ค่ะ
อาจจะมีความยากเหมือนกันแต่มันเป็นการยากเพื่อที่ให้ได้มาเพื่อความสำเร็จที่ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงรอบปีนี้คนที่เกิดราศีมิถุนอาจจะต้องใช้ความพยายามมากเป็นพิเศษ เพราะว่าดาวการงานเข้าเรือนวินาศตั้งแต่เมษายนหกเจ็ดไปจนถึงเมษายนหกแปดนะครับ ก็จะต้องอดทน แต่ว่าดาวประจำตัวคือเด่นขึ้นแล้วดาวประจำตัวช่วยนะฮะก็เลยทำให้คนที่เกิดราศีมิถุนเนี่ยสามารถที่จะ
ค่ะ
create หรือว่าคิดอะไรที่เป็นสิ่งใหม่ๆนะครับมันทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถมุ่งมั่นไปสู่จุดที่ตัวเองต้องการได้แล้วก็รอบเดือนกันยายนหลังวันที่สิบเก้ามีข่าวดีสมการรอคอยนะครับ
อืม ใครที่สนใจ wallpaper นะคะ สามารถเข้าไปที่บ้านเขียวของเรา at Miracle Channel ได้เลยนะคะ